ยิงโดยที่ไม่ไม่ตั้งใจครับ
คือคู่กรณี
ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูก
สี่หมายจับนี่พี่มีอะไรบ้างครับพี่
ก็ไม่รู้มั้ง
ปล้นกับฆ่าสองอย่าง คงไม่มีเรื่องอื่นนะครับ
แล้วคนที่ที่ไปยิงที่สะพานเนี่ยรู้จักกันไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อเหรอ
เห็นเขาบอกว่า คนจ้างมา จ้างมาทำร้ายผม
อ๋อเหรอครับ
ทำร้ายไปหรือยังคะ
กำลังจะทำร้ายแล้วพอดีว่าเขาไม่รู้ว่าผมพกปืนตลอดเวลา
อืม
ถ้าผมไม่พกปืนผมก็เสร็จครับ
ก็ยอมรับว่าวันนั้นยิงไปใช่ไหม
ครับ ยิงดับเบิล ไปยิงไปสองนัดครับ
ครับ
สาเหตุที่พี่หลบหนีได้นานถึงสองปีแล้วก็ก่อเหตุได้แบบค่อนข้างจะแนบเนียนเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งเคยคลุกคลีอยู่กับตำรวจเคยช่วยงานตำรวจเป็นไปได้ไหมคะ
น่าจะรู้การทำงานของตำรวจครับ
เขาบอกว่าปีชงนะฮะ
ปีมะเมียค่ะ ปีมะเมียเป็นปีชง
ก็คือนายเจริญเทพวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลตามปฏิทินหมายจับของตลเมื่อปี ห้าเก้า นะครับ ลำดับที่ แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งได้ก่อเหตุต่างๆไว้หลายที่ นะครับ อย่างเช่น ปล้นรถขนเงินที่ โลตัสบางบัว นะครับ แล้วก็มีหมายจับเรื่องปืนเรื่องฆ่าผู้อื่นต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นความสำเร็จของตำรวจสืบสวนภาคสองนะครับ ที่ได้จับกุมคนร้ายสำคัญมาได้หลบหนีไปนานนะครับ รายละเอียดต่างๆ ผมจะให้ทางท่านผู้การเนี่ยได้รายเล่ารายละเอียดให้กับท่านสื่อมวลชนฟังเรียนเชิญท่านผู้การครับ
การจับกุมคนร้ายรายนี้นะครับนายเจริญเทพวงศ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหา รายสำคัญนะครับซึ่งก่อเหตุ คดีอุกฉกรรจ์ตั้งแต่ในปีห้าหกและปีห้าเจ็ดนะครับ ในปี ห้าหกนะครับก็ก่อเหตุ ฆ่าผู้อื่น โดยใช้อาวุธนะครับแล้วก็มาก่อเหตุ ร่วมกับพวกนะครับปล้นรถขนเงินของธนาคารกรุงไทย ที่บริเวณโลตัส บางบัวนะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ในปีต่อมาก็มีเหตุ คนร้ายก่อเหตุ ปล้นรถขนเงินของบริษัทแซมโก้ที่ในเขตอำเภอเมืองชลบุรีนะครับแล้วก็ ทาง คณะพนักงานสอบสวนสืบสวนเนี่ยก็ได้ออกหมายจับนะครับผู้ต้องหา นายเจริญเทพวงศ์ไว้ทั้งหมดจำนวนสี่หมายนะครับซึ่งตั้งแต่ก่อเหตุในปีห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ย ผู้ต้องหารายนี้ก็หลบหนีออกนอกพื้นที่ภาคสองนะครับ ซึ่งทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ภาคสองนะครับรวมทั้ง ทางจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราเนี่ยก็ร่วมกัน ติดตามผู้ต้องหามาตลอดนะครับ ซึ่งในห่วงนี้นะครับเป็นห่วงที่ เกิดเหตุคนร้ายก่อเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นเหตุรุนแรงใช้อาวุธปืนต่างๆเนี่ย ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ย ท่านก็มีนโยบายให้ ทางทุกหน่วยนะครับเร่งรัดติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ นอกจากจะใช้มาตรการด้านการป้องกันแล้วเนี่ย ข้อมูลหมายจับของผู้ต้องหาสำคัญที่ก่อเหตุลักษณะอย่างนี้มาก็มีจำนวนหลายรายนะครับ รวมทั้งร่วมกับพวกนะครับ คือในสองหรือในนุเนี่ย ก่อเหตุ ปล้นทรัพย์รถขนเงินของบริษัทกรุงไทยที่บางปะกงนะครับ โดยผู้ต้องหาให้การว่า
อ๋อ อันนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เราก็
แต่อันนี้ผมดีใจนะที่ตำรวจภาคสองจับผมมาได้เนี่ยเวลาใครทำอะไรก็ไม่ต้องลงที่ผมนะ
เออ
ไม่เมื่อก่อนเป็นคนดังมากไง
ใช่ไงดังมาก
ใช่เลยผมพอมีที่ไหนก็
เจริญเจริญ
เออ
เริ่มเริ่มเจริญ
หน้า จะมอบตัวกับตำรวจไหมครับ ก่อนที่จะโดนจับเนี่ยก็หนีไปนานอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าหมดทางไป
ก็ผมรู้แล้วใกล้ๆก็เนี่ยฮะก็ถึงโดนจับมาเนี่ย
เหลือเงินเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่เหลือ
หมดเลย
หมดแล้วหมดเลยเที่ยงเลย
หมดเลย
ถ้ายังมีเงินต่อที่หนีต่อใช่ไหม
ไม่ใช่เขาหนีแต่เขา พี่ไทย ครับ
ตำรวจแค่ยืนถ่ายรูปเฉย